ส่งงานนะครับเป็นเต๋ายก ลูก4หุ่นครึ่งนะครับ6มา1เมตรนะครับ แสดงว่าน้ำหนักตรงกลางมาดีแล้วนะครับเหลือแต่ซ้ายขวา ตรงกลางมาแล้วเหลือแต่ซ้ายขวาเหมือนเดิม ต้องคู่กับการซ้อมนะลูกเล็กจะยกยากนะครับ ลูกเล็กยกยากมาก ซ้ายขวามาแล้วเหลือแต่กลางนะครับ ซ้อมแบบนี้นะครับ ตั้งลูกให้เลยครึ่งจานไปนะครับสังเกตนะครับ ให้เลยครึ่งจานไปนิดนึง ปิดฝาจับครึ่งจานกดลงไปจำเกร็งข้อมือ แรงไปได้พื้น ซ้ายมือมาแล้ว มาพร้อมกันแบบนี้โอเคถือว่าใช้ได้ ให้จำน้ำหนักมือให้ดีต่อไปงัด3แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นลูก4หุ่นครึ่งต่อไปเป็นลูก5หุ่นนะครับให้เพิ่มน้ำหนักมือนะครับ จากตัวนี้ลูกน้ำหนักเบาให้ลดน้ำหนักมือลงนะครับต่อไปลูกใหญ่ขึ้นให้เพิ่มน้ำหนักมือมาอีกนิดนึงนะครับ มาแล้ว1เม็ด แสดงว่าน้ำหนักมือซ้ายมาแล้วนะครับ2เม็ดซ้ายขวานะครับ เล่นได้เหมือนกันวิธียกเหมือนกันนะครับ ที่เหลืออยู่กับการเกร็งข้อมือแล้วก็ยกพร้อมกันนะครับ ลูกนี้จะไม่หนักเกินไปนะครับ จะมีเต้นๆหน่อย มาแล้วนะครับ2เม็ด ซ้อมไปแบบนี้ก่อนนะครับ บางคนถนัดลูกเล็กบางคนถนัดลูกใหญ่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ พอผมซ้อมลูกเล็กได้ผมก็จะลืมน้ำหนักลูกใหญ่นะครับพอผมได้ลูกใหญ่ก็มาลืมน้ำหนักลูกเล็กนะครับ ผมพยายามที่จะให้ลูกค้าเอาลูกไซส์เดียวกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องฝึกซ้อมบ่อยนะครับ นี่อย่างผมเนี่ยลืมเลยนะครับลืมน้ำหนักเลยนะครับแค่แป๊บเดียวนั่นเองลืมเลยนะครับ เบาไปนะครับ ยกแบบเปิดฝา ประมาณนี้เนาะ ยกไม่แรงนะครับ มาแล้วครับ2เม็ดเหมือนเดิม ข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับต่อไปผมจะให้ยก3นะครับผมจะยก3ให้ท่านได้ดูนะครับ3มาแล้ว1เม็ด พอได้น้ำหนักแล้วมันก็จะลืมแบบนี้แหละครับ 3นะครับ ทุกฝั่งนี้ก็ได้ 3 มา1เมตร ต่อไปผมคัด 5 เอี่ยว ยังไม่มา น้ำหนักมือยังไม่มา 5 เอี่ยวนี่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง 55 เอี่ยวประมาณนี้เลยนะครับ เล่นหน้าลายได้ พอเราซ้อมได้แล้ว ซ้อมน้ำหนักมือได้แล้ว เราจะคัดหน้าลาย 443 55 เอี่ยว 623 อะไรได้หมดเลยนะครับ งานตัวนี้เป็นงานผ่านการตรวจนะครับ เดี๋ยวผมตรวจแม่เหล็กให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่แม่เหล็ก นี่นะครับ กุญแจรถ กุญแจบ้านนะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กจริงนะครับ ผ่านแม่เหล็กทั้ง2ชุดเลยนะครับ แม่เหล็กจริงนะครับ